ที่นี่คือภาคเหนือตอนล่างสุดที่เราจะเดินทางไปสัมผัสถึงอากาศหนาวและทะเลหมอกบนยอดภูได้อย่างใกล้ที่สุดจากกรุงเทพเพียง 346 กิโลเมตร จากยอดเขาค้อที่มีประวัติในการเป็นฐานการสู้รบ จนถึงยอดภูทับเบิกด้วยความสูงกว่า 1,700 เมตรทำให้มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี คลิปนี้ไปเช็คอินจุดสำคัญของทั้งสองยอดเขานี้ในจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับ
ตรงนี้ลมแรงเย็นอาหารเช้านะครับของที่ Pino Latte นะ 111 โค้ง
ผาหัวสิงคืออยู่ตรงนู้นข้างหลังก็เป็นสวนสตรอเบอรี่
ฟินลาเต้นะฮะสวยงามมากสวัสดีจากเขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคืนเดินทางมาจากกรุงเทพตั้งแต่เที่ยงคืนใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆระยะทางประมาณ 400 กว่ากิโลเมตรที่แรกที่จะไปก็คือขึ้นไปเช้าตรู่เลยที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วสวยงามมากๆใครที่มาเพชรบูรณ์มาเขาค้อแน่นอนว่าที่นี่คือจุดเช็คอินแรกๆที่จะต้องมาสักการะถนนหนทางดูสวยงามเลยทีเดียวแหละวันนี้เนี่ยเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนฝนน้อยลงแล้วล่ะเพราะว่าลมหนาวก็มันจะเข้ามาแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้ามาเต็มที่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหมอกไม่เยอะมากแต่ก็จะเห็นหมอกประๆอยู่ตามไหล่เขาเต็มไปหมดเลยที่อยู่สูงๆนะครับตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้วล่ะอากาศข้างบนกำลังดีเช้าๆอยู่ที่ประมาณ 22 องศาเซลเซียสถึงแล้ววัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วตั้งอยู่ที่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีมหาวิหารพระพุทธเจ้า 5 องค์ ซึ่งตั้งโดดเด่นอยู่บนเนินเขาสูง เขาว่ากันว่าบนเขาเนี่ยมีถ้ำอยู่นะครับ และชาวบ้านหลายคนก็ได้เห็นลูกแก้วลอยขึ้นไปเหนือฟากฟ้า และลับหายไปในถ้ำแห่งนี้ ชาวบ้านเลยเชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา จึงเรียกต่อๆกันมาว่าผาซ่อนแก้วจนถึงปัจจุบัน
ตรงแท่นพระพุทธรูปเนี่ยตรงนี้ลมแรงเย็นสบายมากๆเลยตอนนี้ก็ประมาณ 6:30 ถึง 7 โมงช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพระสงฆ์สามารถจะมาตักบาตรทำบุญกันได้อยู่ข้างล่างนี้ข้างหลังองค์พระนะครับก็จะมี โฮมสเตย์แล้วก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นสวยอยู่ข้างหลังเลยนะจริงๆนอกจากพระธาตุผาซ่อนแก้วเลยนะบนเขาค้อก็มีที่เที่ยวอีกหลายจุดเลยนะอย่างเช่นพระตำหนักเขาค้อสวนกังหันลมทำไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลมธรรมชาติเดี๋ยวเราลองไปแวะตามที่ต่างๆกันวันนี้เรามาเริ่มเช้าที่แรกจากกรุงเทพที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันครับ
เราขับรถขึ้นเขามาจากวัดอีกนิดเดียวก็จะถึงจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดอีกจุดหนึ่งที่เขาค้อเนี่ยแหละครับ
จากพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ 1.2 กิโลนะฮะ 5 นาทีเรามาถึง Pino Latte เดี๋ยวมากินข้าวเช้ากันที่นี่ที่นี่เป็นโรงแรมนะครับแล้วก็มีอาหารเช้าด้วยวิวสวยมากเลยลองดูครับ
ที่นี่มีทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็เป็นโรงแรมให้แขกผู้มาเยือนได้ชมวิวเขาค้อและวิวพระธาตุผาซ่อนแก้วกลางหุบเขาได้อย่างสวยงามที่สุดอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียว
เขาก็มีหลายโซนนะครับมีโซนซ้ายโซนขวานะฮะน่าจะไว้ทานอาหารตอนเย็นๆน่าจะดีมากเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้าถ้าวันไหนไม่มีเมฆหมอกเนี่ยก็จะร้อนนิดนึงตอนนี้ 7 โมงเช้าก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะแต่ว่าวันไหนที่มีเมฆหมอกเนี่ยก็น่าจะอากาศดีทั้งวันเลยเมนูอาหารเช้านะครับของที่ Pino Latte นะก็ตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นเมนูพวกข้าวต้มแล้วก็พิซซ่านะครับแล้วก็เครื่องดื่ม ชีสเหนียวจริงๆอ่ะโอเครสชาติใช้ได้ครับ
จากนั้นเราขับรถย้อนกลับไปประมาณ 24 กิโลเมตร หรือประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆ ก็จะถึงทุ่งกังหันลมเขาค้อ
มาถึงอีกจุดแล้วนะครับแล้วนี่ก็คือทุ่งกังหันลมเขาค้อนะฮะไปดูกังหันลมกัน เฮ้ยไม่ใช่ทุ่งกังหันลมก็มีกังหันลมขายเป็นที่ระลึกนะอ่ะของจริงอยู่นั่นครับ
ที่นี่เป็นโครงการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลม จากกังหันลมขนาดใหญ่จำนวน 24 ต้น บนเนื้อที่กว่า 350 ไร่ มีกำลังผลิตไฟฟ้าถึง 60 เมกะวัตต์ ตั้งอยู่บนยอดเขาค้อที่ระดับความสูงจากน้ำทะเล 1,050 เมตร กังหันมีความสูงถึง 110 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของวงพัดยาว 120 เมตร ถือว่าเป็นกังหันลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คือมันใหญ่มากเลยแหละแล้วลมมันก็แรงมันก็เลยหมุนแต่บางตัวก็ไม่หมุนอาจจะซ่อมอยู่ ข้างล่างนี่ก็เป็นสวนกุหลาบสวนสตรอเบอรี่เลี้ยงแกะอะไรเงี้ยให้นักท่องเที่ยวมาเลี้ยงแกะแล้วก็มีรถ ATV ให้ไปลุยด้วยนะเป็นแรลลี่มงมั้ง
จากทุ่งกังหันลมเราขับรถไปที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเขาค้อจุดที่พักของเราในคืนนี้เขาว่าแถวนี้ทะเลหมอกสวยมาก แต่วันที่ไปอ่ะอดครับ
มาถึงจุดที่พักคืนแรกของเรานะครับเราจะพักกันที่180องศา All Day All Season เรียกชื่อถูกปะที่นี่ก็จะมีในส่วนของที่เป็นคาเฟ่รีสอร์ทมีจุดชมวิวด้วยใครไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถจะมาทานกาแฟได้มีอาหารที่เป็นทั้ง Open Air แล้วก็ข้างในก็จะเป็นคาเฟ่อันนี้มันจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกวิวสวยมากเลยเช้าๆเนี่ยก็น่าจะมีทะเลหมอกอยู่ตรงนี้เลยนะจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเขาค้อได้อย่างชัดเจนนะฮะ180 องศาสมชื่อจริงๆเลยกลางคืนก็สามารถจะมาทานอาหารตรงนี้มีหมูกระทะปิ้งย่างสั่งจากทางรีสอร์ทเขาได้วิวพระอาทิตย์ตกแบบนี้ที่นี่ก็จะอยู่ประมาณสัก17 กิโลจากจุดที่เป็นอนุสรณ์สถานเขาค้อขึ้นมาข้างบนจุดชมวิวต่างๆก็จะอยู่ข้างบนอยู่กันไม่ไกลกันก็อยู่บริเวณนี้แหละ ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปที่อนุสรณ์สถานเขาค้อขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นป่าที่ได้รับการอนุรักษ์แล้วล่ะเพราะฉะนั้นถนนเนี่ยจะแคบๆนิดนึงวันนี้เนี่ยทะเลหมอกน้อยนิดนึงเพราะว่าลมหนาวเข้าพอดีนะจุดชมวิวฐานอิฐนะเป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธไม่ใช่ฐานอิฐฐานอิทธิ <laughs> ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล 1,122 เมตรหมอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้ภาพเคลียร์ๆไปเพราะว่าอากาศหนาวตอนนี้ประมาณ 18 องศาปลายฝนต้นหนาวนะอันนี้เดือนพฤศจิกายนเองนะยังไม่ธันวาเลยตรงนี้ก็คือฐานอิทธินะครับเป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธของเขาค้อนะฮะเป็นพื้นที่ของทางทหารค่าบำรุงก็แค่คนละ10 บาทแค่นั้นเองก็จะเป็นที่จัดแสดงอาวุธในสมัยที่ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็มีทั้งรถถังเฮลิคอปเตอร์ในสมัยนั้นมากมายเลยเป็นช่วงหลังสงครามเวียดนามเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นรถแทรกเตอร์นะครับ ถามว่ารถแทรกเตอร์ในสมัยก่อนสำคัญชะไหนในการทำสงคราม สมัยก่อนไม่มีถนนที่จะเอาอาวุธต่างๆเนี่ยขึ้นมาบนเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำทางเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ขึ้นมาก่อนอาวุธต่างๆ คือรถแทรกเตอร์ฮะ รูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่มีที่ไหนบนแผ่นดินไทยที่ท่านไม่ได้เหยียบจริงๆ ท่านเข้ามาบนเขาค้อนี่นานมากๆแล้ว ตั้งแต่สมัยยังมีผู้ก่อการร้ายอยู่เลย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในศูนย์บัญชาการยิงเป็นหลุมเพาะ ตกใจ นี่เป็นกระสุนที่ใช้จริงเลยนะอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อเนี่ยจะอยู่จุดสูงที่สุดเลยแล้วก็มีฐานยิงสนับสนุนอยู่เดี๋ยวเราจะไปที่เขาพระตำหนักกันด้วยตรงนี้ก็จะมีในส่วนของวิดีทัศน์กลุ่มคนบางส่วนนะครับก่อตั้งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยแล้วก็มีการต่อสู้กับรัฐบาลไทยนำทหารเข้ามาต่อสู้กันที่นี่เป็นระยะเวลาหลายปีทีเดียว
จากฐานอิทธิเราขับรถขึ้นเขาอีกนิดนึงก็จะถึงอนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อตั้งอยู่ที่ความสูง 1,174 เมตรจากระดับน้ำทะเลถือว่าเป็นจุดสูงสุดของเขาค้อโดยเป็นการสร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของผู้พลีชีพปกป้องพื้นที่ในเขตรอยต่อ 3 จังหวัดคือพิษณุโลกเพชรบูรณ์และจังหวัดเลย
ใครมาถึงเขาค้อก็อยากให้มาเที่ยวที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์ของเขาค้อแหละในปีพ.ศ. ตั้งแต่ 2511 จนถึง 2525 มีการต่อสู้กันมีทั้งตำรวจทหารและก็ประชาชนเสียชีวิตเป็นพันๆคนพอเริ่มสงบร่มเย็นแล้วนะฮะการต่อสู้สิ้นสุดลงพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ได้วางอาวุธก็เลยเกิดการสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ขึ้นมาเขาว่ากันว่าความสูงของอนุสรณ์สถานเขาค้อเนี่ยนะฮะก็จะสูงเท่ากับ 25 เมตรก็คือปี 2525 นะฮะซึ่งสงครามได้สิ้นสุดลงฐานกรุงเทพนะฮะ วิวดีดีมากๆครับตรงนี้ก็จะเห็นอนุสรณ์สถานอยู่นะฮะแน่นอนว่าในส่วนของ strategic การทำสงครามเนี่ยสูงกว่าย่อมดีกว่าเพราะฉะนั้นจุดสูงสุดเนี่ยก็จะเห็นที่ตั้งทางการทหารแหล่งหลบซ่อนอะไรต่างๆที่ดีที่สุดนะตรงนี้ก็เลยเป็นเรียกว่าฐานกรุงเทพจะเห็นว่าจุดชมวิวตรงนี้นะมองเห็นไปได้ไกลถึง ทุ่งกังหันลมเห็นทั่วอาณาบริเวณของเขาค้อเลยตรงนี้วิวดีมากๆแล้วก็คนไม่ค่อยขึ้นมาเที่ยวกันนะเพราะฉะนั้นใครมาเขาค้อแนะนำให้ขึ้นมาที่อนุสรณ์สถานเขาค้อนอกจากจะได้ซึมซับกับประวัติศาสตร์ของเขาค้อแล้วเนี่ยวิวสวยมากๆเลยขึ้นมาตอนเช้าๆวันนี้หมอกไม่ค่อยมีแต่วันไหนถ้ามีหมอกยิ่งสวยกว่านี้แน่นอนเดินทางต่อไปอีกสักประมาณ 20 นาที 10 กว่าโลเราก็จะไปที่พระตำหนักเขาค้ออยู่ในอุทยานแห่งชาติด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางแถวนี้เนี่ยค่อนข้างจะลาดชันเป็นทางขึ้นเขาหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าใช้รถก็ต้องใช้รถที่มีกำลังดีพอสมควรถนนหนทางไม่ได้ขรุขระอะไรแหละอากาศดีแนะนำให้ขึ้นมาตอนเช้าๆพระตำหนักเขาค้อเนี่ยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านขึ้นมาทรงงานที่นี่ด้วยนะฮะสมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีท่านก็เคยพำนักอยู่ที่บนเขาค้อนี้ด้วยเพราะว่าสมเด็จย่าเนี่ยท่านชอบภูเขาเนาะท่านเคยใช้ชีวิตอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค้อแล้วท่านก็มีพระตำหนักอยู่ที่เชียงรายดอยตุงเนี่ยก็เป็น2ที่ที่ท่านทรงประทับอยู่แล้วก็ทรงงานอยู่ด้วยเอาล่ะเดี๋ยวจากเขาค้อเราจะเดินทางต่อไปที่ภูทับเบิกต้องบอกว่าในการมาเที่ยวเขาค้อเนี่ยหลายๆคนมาเที่ยวเนี่ยก็จะเน้นไปเที่ยวที่สวนดอกไม้บ้างสวนสตรอเบอรี่บ้างแต่ว่าจริงๆเนี่ยที่เที่ยวเขาค้อในสมัยก่อนเลยเนี่ยก็คืออนุสรณ์สถานเขาค้อเนี่ยแหละแล้วก็พระตำหนักเขาค้อซึ่งที่นี่เนี่ยร่มเย็นสวยงามแล้วก็คนมาน้อยนะต้องบอกว่าจะมาเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยอยากให้มาซึมซาบกับประวัติศาสตร์ของสถานที่เหล่านั้นด้วยไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ภูทับเบิกกันต่อขับรถจากนี้ไปก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าเหมือนกัน
ภูทับเบิกเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,768 เมตร บนยอดเขามีอากาศเย็นถึงหนาวตลอดทั้งปี โดยเฉพาะหน้าฝนจะมีเมฆหมอกปกคลุมเป็นทะเลหมอกที่สวยงามมากๆ บนยอดดอยเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง และยังมีรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศมากมายเป็นร้อยๆแห่งเลยทีเดียว โดยคืนนี้เราเลือกมาพักอยู่ที่นี่ครับ ฟินลาเต้ภูทับเบิก
ภูทับเบิกนะครับรีวิวหน่อยตอนนี้เราก็มาถึงฟินลาเต้นะฮะสวยงามมากอะวันนี้เนี่ยเป็นภูทับเบิกที่หน้าหนาวเพิ่งมาเยือนเพราะฉะนั้นไม่มีหมอกเลยเพราะฉะนั้นเรามองเห็นไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะฟ้าที่เขานี่จะเคลียร์สมควรมีแต่หมอกจางๆเท่านั้นเองของกินที่นี่ก็หยิบได้ทุกชิ้นนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำฝักบัวที่แต่งตัว แล้วก็ จากุซซี่แบบ วิวสวยงามมากอาบน้ำไปก็ มองวิวไป เป็นวิวภูเขา ถ้ามีทะเลหมอกก็จะเป็นทะเลหมอก ตอนนี้เราขึ้นมาถึงที่นี่ก็เขาให้เช็คอินได้บ่าย 2ก็มาถึงประมาณ 15 นาทีก่อนบ่าย 2เขาใจดีให้เช็คอินก่อนเล็กน้อย วันนี้เป็นวันที่ไม่มีเมฆเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอากาศมันร้อน จะไปทุ่งดอกไม้ จะไปดูแกะอะไรพวกนี้มันก็ร้อนพอสมควร ทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยจริงๆไม่ไกลนะจากตีนเขามาขึ้นมาบนเขาเนี่ยประมาณ 10 กว่ากิโลเท่านั้นเอง แต่ว่าทางมันชันมากๆ เพราะฉะนั้นรถที่ขึ้นมาต้องเป็นรถที่มีกำลังเครื่องที่ดี แล้วก็มีเบรกที่ดีเช็ครถให้ดีก่อนเลยที่เอารถส่วนตัวขึ้นมานะฮะ ทางโค้งทั้งหมดเนี่ยเขาบอกกันว่ามี 111 โค้งก็ไม่ได้นับหรอก แต่ที่ตลกก็คือว่ามันเป็นธุรกิจใหม่ก็คือว่าตอนที่เราขับรถขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นมีคนแอบถ่ายรูปเราก็คือถ่ายรูปเรากับรถ แล้วก็โอ้ยมีหลายโค้งมากเลย แล้วแต่ละเจ้าก็เป็น Facebook แต่ละเจ้า ก็เดี๋ยวคืนนี้จะลองเข้าไปดูใน Facebook แต่ละเจ้าก็คงจะมีรูปสวยๆแล้วก็คงจะขายรูปเราแหละ ทางขึ้นดอยนี้มันชัน background ข้างหลังก็น่าจะสวยจริงๆ เดี๋ยวลองไปดูอากาศตอนเย็นๆเดี๋ยวคืนนี้เขาบอกว่าอากาศจะหนาวมากๆนะลงไปประมาณ 10 องศาเลยนะข้อดีของหน้าหนาวอีกอย่างก็คือว่าแม้ไม่เห็นทะเลหมอกแต่ว่าเราก็จะเห็นวิวไปไกลสุดทุกหูลูกตาเลย คนที่กลัวความสูงนี้มองๆไปก็เสียวเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวมีหมูกระทะเดี๋ยวกลางคืนมาทานหมูกระทะกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ผาหัวสิงห์ไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้มาแวะเป็นฟาร์มแกะเล็กๆ เป็นฟาร์มแกะที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วมั้งไปให้อาหารแกะฮะตะกร้าละ50 บาทค่าเข้าคนละ50 บาท แกะเลย นี่ดูวิวด้านนี้ซะก่อน สวยงามฮะ
จากฟาร์มแกะตอนเย็นอย่าลืมขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกที่จุดเช็คอินจุดนี้นะครับ ผาหัวสิง
ขึ้นมาถึงจุดชมวิวผาหัวสิงห์แล้วนะครับ จริงๆไม่ถึงดีอะตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์ซึ่งอยู่สูงกว่าผาหัวสิงห์นิดนึง ถ้าหมอกลงนี่น่าจะสวยมากเลยนะ ผาหัวสิงห์คืออยู่ตรงนู้น นี่เดินไปอีกหน่อยนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมองเห็นเขาค้อด้วยอยู่ทางด้านนู้น ถ้าไกลๆเนี่ยจะเห็นกังหันลมอยู่ไกลๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ตกเรามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวทะเลหมอกได้แบบ 360 องศา โดยเป็นหน้าผาที่มีลักษณะยื่นออกมาคล้ายกับหัวสิง จึงกลายเป็นที่มาของคำว่าผาหัวสิงนั่นเองครับ
ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วัดป่าภูทับเบิก ขับไปจากนี่ประมาณ 7-8 กิโล ผ่านหมู่บ้านม้งขึ้นไปไปไหว้พระบนนั้นวิวสวยมากๆ ตอนนี้เราออกจากฟิลาเต้แล้วนะวันนี้ก็จริงๆว่าจะออกแต่เช้าแต่ว่าที่อยู่ก็น่านอนนอนสบายมากเลยก็เลยอยู่ซะจนเช็คเอาท์เลย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นภูทับเบิกไปอีกขึ้นสูงไปอีกจะเห็นว่าข้างบนนี้ก็ยังมีโฮมสเตย์เกสต์เฮาส์โรงแรมต่างๆ เล็กๆ ของที่ชาวบ้านเขาทำอยู่สูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยฟินลาเต้เนี่ยอยู่ประมาณกลางๆภูเราจะขึ้นไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 28 นาทีจากตรงนี้ทางมันขึ้นเขาเป็น 10 กิโลเมตรแมวเพราะฉะนั้นช้านิดนึงเราจะขึ้นไปที่วัดป่าภูทับเบิก เป็นวัดที่สวยงาม แล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมอยู่บนนั้น เราจะผ่านหมู่บ้านม้งด้วยตรงนั้นมีตลาดซื้อของกลับบ้านได้ มีผลไม้ขายแล้วก็มีเด็กขายด้วยนะ อันนี้อยู่ท่ามกลางผลไม้กิโลครับอันนี้ <laughs> ปลูกที่นี่ก็คือเป็นของญี่ปุ่น แต่ว่าอันนี้เป็นของรับมาเนาะ
ใช่ค่ะของรับมา
อร่อยอร่อยครับ อร่อยหมดเลย
เนาะ
ร้านอาปายนะ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่หวานก็โทรมาด่าได้เลย
ถ้าไม่หวานโทรมาด่าได้เลย <laughs> ของขายเยอะแยะเลยจะเห็นเป็นผักกาดเยอะนะ ผักกาดตัวนี้ปลูกที่ ภูทับเบิกนี่แหละครับ นี่ตรงนี้มีรถขยะด้วยนะครับก็บนดอยก็มีรถขยะขึ้นมา ซึ่งรถคันนี้น่าจะต้องกำลังมาดีมากเลยขึ้นภูทับเบิกมาได้ ระหว่างทางที่จะขึ้นไปวัดป่าภูทับเบิกเนี่ยจะเป็นที่จอดรถต้องเดินขึ้นไปนิดหนึ่งสักหนึ่งเหนื่อยเหมือนกันนะก็จะมีรูปปั้นสัตว์ในนิยายต่างๆ ให้เราดูไปเพลินๆด้วยอย่างนี้เป็นม้านิลมังกรนะ มีหลายสีเลย นี่ก็จะเป็นช้าง สีต่างๆนะตัวนี้มีปีกตัวนี้เป็นครีบเป็นปลา ตัวนี้เสียมผูข้างล่างนี่เป็นเหล่าสุนัข ประจำวัดแล้วก็ข้างบนก็เป็น พระมหาธาตุนะฮะ อีกนิดนึง ใกล้ถึงแล้ว เดินมาประมาณครึ่งกิโลได้นะจากที่จอดรถ
วัดป่าภูทับเบิกถือเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ โดยคำว่าวัดเนี่ยก็หมายถึงวัดที่ต้องมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่ด้วย โดยอยู่ที่ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,786 เมตร มีอากาศเย็นถึงหนาวตลอดทั้งปี สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2534 บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ โดยมีพระธาตุเจดีย์โพธิปักขิยธรรม เจดีย์เพชร 37 ยอดมีขนาดความสูง 80.9 เมตร เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุอยู่บนยอดสูงสุดนั่นเอง
มีระฆังด้วยตีระฆังก่อน ข้างในก็เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนนะครับปางไสยาสน์มั้งตามทางขึ้นต่างๆ ก็จะเป็นสัตว์ในเทพนิยายจริงๆครับอันนี้ก็เป็นกินนารีละนี่เป็นกินนารีอันนี้เป็นผู้ชายอ่ะอันนี้เป็นหน้าเสือแล้วก็พญานาค ถือว่าอากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เที่ยงครึ่งจะบ่ายโมงแล้วนะฮะ อุณหภูมิแค่ 19 องศาเอง อันนี้เป็นต้นเดือนพฤศจิกายนนะ แต่ว่าที่นี่ขึ้นเขาลงเขาหอบเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีศาลาอีกฮะ แล้วก็มีพญานาค7เศียร วัดป่าก็เป็นอารมณ์วัดป่าจริงๆนะฮะ มีต้นไม้ อากาศเย็นๆ ซึ่งน่าจะเย็นอย่างนี้ตลอดทั้งปีเลย ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนหรือว่าฤดูฝนก็จะปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก วันนี้เรามาช่วงที่ลมหนาวแรกมาพอดีก็เลยเมฆหมอกไม่ค่อยมี แต่ก็ได้อากาศเคลียร์ๆไป วัดนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมา 30 กว่าปีแล้ว เป็นที่ปฏิบัติธรรม มีคนจากทั่วประเทศมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ด้วย ตอนกลางคืนน่าจะเงียบสงบมากๆเมื่อกี้เราผ่านแก๊งหมาไทยไปแล้ว อันนี้เป็นแก๊งหมานอก ลงมาจากวัดป่าภูทับเบิกลงมาแวะดูข้างทางเนี่ยก็ต้องเห็นว่าข้างทางก็มีสวนอย่างตรงนี้ข้างหลังก็เป็นสวนสตรอเบอรี่ยาวเลยแล้วก็มีที่พักที่เป็นแคมป์อยู่ตรงนั้นด้วยก็จะเห็นว่าเป็นแคมป์ที่พักที่เป็นวิว เห็นพระธาตุตรงนี้ได้นะ อันนี้เป็นสวนกะหล่ำปีนี่ปลูกที่ภูทับเบิกเยอะมากๆเลยว่าเพราะว่าอากาศนี้แบบใช้ได้ไปเดี๋ยวกลับกันครับวันนี้เราเอาเจ้า X1 มาลุยนะขึ้นภูทับเบิกก็ใช้ได้เลยและนั่นก็คือทั้งหมดของทริปเพชรบูรณ์เราไปกันที่เขาค้อแล้วก็วันที่2เรามาที่ภูทับเบิกซึ่งอากาศดีมากๆเลยเที่ยงเนี่ยอากาศแค่19องศาเซลเซียสตอนกลางคืนเนี่ยลงไปเลขตัวเดียวแน่นอนยิ่งโดยเฉพาะบนยอดพระธาตุวัดป่าภูทับเบิกแนะนำให้มานะฮะไปพักตรงประมาณช่วงกลางๆดอยแล้วขับรถมาอีกสัก20นาที10กิโลเมตรก็จะมาถึงต้องบอกว่ามาภูทับเบิกเนี่ยอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของที่พักบางที่เนี่ยไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์อย่าง Agoda อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นที่พักที่เราต้องโทรเข้ามาอย่างที่จองไปเนี่ยอย่างฟินลาเต้เนี่ยก็มี Facebook ปลอมอยู่ด้วยตอนแรกจองไปแล้วล่ะแล้วเขาก็ให้เบอร์โอนมาเสร็จสับเลยนะแต่เราก็ไปเช็คดูลองไปเช็คแบบตามรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมีเพจปลอมนะเพจจริงเนี่ยจะต้องมี follower 20,000 คนเราก็ไปดูอ๋ออันนี้ 20,000 คนอันนี้เพจจริงแน่นอนตอนแรกเกือบจะโอนผิดไปแล้วอันนี้ก็ดูให้ดีสำหรับที่พักบนภูทับเบิกเนี่ยยังมีที่พักอีกมากมายเรียกว่ามายังไงก็มีที่พักแหละถ้าไม่ได้จองมานะแต่ว่าก็บางที่เนี่ยก็ต้องดูให้ดีแล้วบางที่ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการลุกล้ำป่าเหมือนกันเคยดูข่าวนะครับอย่างไปลุกล้ำที่ของภูหินร่องกล้าซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติซึ่งติดกับภูทับเบิกเลยการพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยจะเอาให้ดีก็ต้องสอดคล้องไปกับธรรมชาติด้วยอย่าไปบุกรุกธรรมชาติจนมากเกินไปเราที่เป็นนักท่องเที่ยวก็ต้องดูตรงจุดนี้ด้วยสนับสนุนที่พักที่ถูกกฎหมายและทำถูกต้องไม่ไปบุกรุกป่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับ DNArm และอย่าลืมหา DNA ในตัวคุณให้เจอลาไปก่อนแล้วครับจากยอดภูทับเบิกความสูง 1,768 เมตรจากระดับน้ำทะเลสวัสดีครับ